สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนนะครับก็ สวัสดีไปทางต่างประเทศนำเด้อครับพี่น้องครับก็ เอ่อ บ่ว่าสิเป็นไต้หวันหรือว่าอั่นสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็มีพี่อั่น พี่อิหยังเนาะแคทแคตตี้บ่ชื่ออั่น ชื่ออั่น อันนี้เพิ่นเนาะครับอั่น เพิ่นมาเม้นจาก FC จากสวิตเซอร์แลนด์ครับก็ขอบขอบคุณครับผมครับขอบคุณ ที่ตื่นเต้นพี่น้องครับตื่นเต้นมี FC จากต่างประเทศก็บ่เคยมีโอกาสแบบนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ เข้ามาติดตามช่องน้อยๆช่องนี้นะครับผมก็ อย่าเว้าหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ เมนูเด็ดครับผม ต้มห่านครับพี่น้องเนี่ย ต้มห่านร้อนๆครับดำนาเขาก็ขึ้นครับพี่น้องครับดำนาเขาก็ขึ้นมื้อนี้ว่าสิไปถ่ายบรรยากาศดำไร่ดำนาให้พี่น้องเบิ่งอยู่คัน มีโอกาสสิได้ถือโทรศัพท์ลงไปนำนะครับ ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้องเนี่ยอันนี้เป็นสุกนะครับเป็นสุกส่วนนี้ เป็นดิบเป็นเลือดคั่นนี่แหละพี่น้องอมกินอยู่บ่ โอ้น้องกินได้อยู่เอาเอาทางสุกไว้ทางน้องนะครับ ก็อย่าเว้าหลายเนาะครับพี่น้องครับหากับข้าวกับปลามากินนำกันเด้อครับผม กล้องเขาเฮาครับผม เอาซิมอม สดก่อนเด้อพี่น้อง ต้มห่านครับผม ต้มห่านลาบห่านนะครับ เมนูนี้ มันบ่ค่อยได้กินนี่พี่น้องโอกาสยากบ่ค่อยได้กินส่วนมากคนบ่ค่อย กินนะครับ อืม ส่วนสุดเอาเลยพี่น้อง อืม ขอขอบคุณ หนึ่งพันวิวนะครับหนึ่งพันประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยวิวแล้วตอนนี้เป็นคลิปอัน กินลาบนะครับเป็นคลิปแรกที่ กันผู้รับชมนี่หนึ่งพันคนนะครับก็เป็นคลิปแรกก็ตื่นเต้นครับก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แหน่เด้อครับพี่น้อง อืม ตื่นเต้นแล้วครับผมพี่น้อง มี FC ต่างประเทศเนาะ ขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณพี่ๆที่เขามาชมนะครับมาคอมเมนต์นะครับผม อืม อืมพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตัวห่านให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่า จับมาแล้วก็เอาไปให้น้าน้าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดนะครับผมก็ลงไปดำนานะ ขึ้นมาก็ได้กินครับ ห่านมัน เกือบสามโลบ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่เติบเลยครับ แข้งขมครับผม นาก็ได้ดำลากว่าหมู่ครับมันบ่มีน้ำฝนเพิ่งมาตก ทางบ้านผม เพิ่งสิมีฝนนี่ครับเพิ่งตกมื้อสองมื้อ มันตกบ่แรงจักเทื่อ กล้าก็ตายคืนครับพี่น้อง หือ บ่ได้กินโดนแล้วเดะครับพี่น้องห่านนี่ จำบ่ได้เลยว่ากินตอนล่าสุดนี่เป็นตอนใดนะครับ พอดีว่าอั่นลงแขกดำนาครับมื้อนี้ ก็เลย อั่น อ้ายเพิ่นว่าสิขายห่านว่าซั้น ก็เลย เอาก็เอาว่าซั้นดอก น้ำต้มมันสิเบิดแล้วบ่ครับ น้ำต้มก็แซ่บแซ่บครับ บรรยากาศป่าบักนัดข้างสาครับพี่น้องครับมื้อนี้ ดำนาก็ม่วนม่วนพี่น้องเปิดลำโพงบลูทูธบักใหญ่หนึ่ง บ่แหนบ่มื้อนี่ <laughs> แต่เก่าคือมักแหนอยู่ บ่แม่นสายแหนแล้วบ่
ลิ้นออกอ้วกแข้วออกแล้ว แข้วเทิงเทิง
อืม แหนหลายจนแข้วออกติ อืม แซ่บครับพี่น้อง ได้การเลย คำใหญ่ครับ ตีน ตีนห่าน หยาบบ่น้อนี่เนาะ <laughs> แหนได้บ่โลม อืม ก็พี่น้องอยู่ทางไกลก็ระมัดระวังตัวแหน่เด้อครับซุมื้อนี้ โรคระบาดก็หลายนะครับ ไปไสมาไสก็ป้องกันนะครับผม มานาก็ได้ใส่แมสเด้อครับพี่น้อง โอ้ย มันคัก อืม ส่วนสุดแล้วครับ มันค่อยสะใจ เผ็ดมันดีอีหลีพี่น้อง เผ็ดว่าซั่นเว้าผิดห่านซั้นดอก ก่อนก่อนอ้ายเพิ่นสิได้ขายให้มันนั่น เพิ่นเลี้ยงไว้คู่หนึ่งอะนะครับ แต่ว่าอั่นตัวแม่มันตาย ตัวแม่ตายแล้วบัดมันเหลือตัวเถิกตัวเดียวเพิ่นเหลือโตนมันนะครับ เหลือโตนมันบ่มีหมู่ <laughs> ก็เรียบร้อยเลย เป็นเมนูอาหารเรียบร้อยครับ ตอนแรกผมเห็นตัวนี่ผมบ่กล้าจับเดะครับห่านมันตัวใหญ่ ตัวบักใหญ่เลยแต่น้องยังย้านเนาะ แม่นบ่ผม <laughs> โอ้ใหญ่ร้องอาบอาบอาบโอ้ เป็นตาย้านคือหยังนี่ โอ้ แดงแดงนี่ขายดีพี่น้อง น้องซดเอาซดเอาเว้ย
มีดอยู่ไสวะ ปาดอันนี้ออก
มันแทงแขนบ่
อืม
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 ใบบักนัดแทงแขน มาเด้อครับว่าผู้อยู่ไทยผู้อยู่นอกนะครับ หาข้าวหาปลามากินนำกัน อยากสิลงดำนาพู้นล่ะครับ อืมลมดีขนาดพี่น้องเสียงกอไผ่สีกัน หือ สดเบิ่งก่อนนะ อมสด
ช่วยหน่อย
โอ้ยอร่อยลาบ มันพอสะใจ
สะใจทุก ส่วนนี้สะใจ
อืม ยำยากก็ไม่พ่อพี่น้อง กินเหนียวอยู่ ลูกสาวบ่ดีกินไม่ได้แล้วครับนี่ฮัน คำยังไงพี่น้อง ผมพริกใส่อ้ายด้วย หักขวดมันออก
เดี๋ยวเอาอีกก่อน
วายเมื่อเดียวพ่อ มันเผ็ดเด้เอาว่างขวางไหมเอาว่างทึ่งไหม อ่านี่ อันคำนี้เพื่อ ผู้ที่เขามารับชมทุกๆคนทุกๆท่านว่าสิอยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับ คำโอโอครับพี่น้องอืม เดี๋ยวผมกินมวยพร้อม ที่อยากสิเบื่อเนี่ยผมสองอะผมเอาแล้วเนาะเจ้าของบ่กล้ากินเนาะ <laughs> แต่เด้อครับพี่น้องครับ อืม บอกดังเลย โอ้แซ่บครับพี่น้องอิ่มแล้วมื้อนี้ ครับเกลี้ยงเติบอยู่ครับเนี่ย เหลือแต่เป็น ต้มนะครับต้มนี่ ไปแต่น้ำครับพี่น้อง <laughs> ไปแต่น้ำตอนยังเหลือคือเก่าอยู่ น้องก็บ่แหนนะครับแขวบ่ดีบ่ซั่นแขวเสียแล้วแหนดูกดูหลายครับ ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อครับพี่น้องครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ ก็สิไปดำนาต่อแล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ